ศิษยานุศิษย์ได้ร่วมกันมุทิตาสักการะ อายุวัฒนมงคล เจ็ด รอบ เนื่องในวันคล้ายวันเกิดครบรอบ แปดสิบสี่ ปี พระอธิการศุภรัตน์ ฐิตธรรมปาโล หลวงเตี่ย วัดบุดดา สิงห์บุรีครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่วัดบุดดา หลวงเตี่ย ตำบลบางกระบือ อำเภอเมืองสิงห์บุรี จังหวัดสิงห์บุรี ศิษยานุศิษย์ได้ร่วมกันจัดงานมุทิตาอายุวัฒนมงคล เจ็ด รอบ เนื่องในวันคล้ายวันเกิดครบรอบ แปดสิบสี่ ปี พระอธิการศุภรัตน์ ฐิตธรรมปาโล หลวงเตี่ย เจ้าอาวาสวัดบุดดา โดยหลวงเตี่ยนะครับได้ปล่อยปลาหน้าโบสถ์ คณะลูกศิษย์ได้ร่วมกันแสดงมุทิตาอายุวัฒนมงคล หลังจากนั้นหลวงเตี่ยได้จุดธูปเทียนบวงสรวงพิธีสะเดาะเคราะห์สืบชะตาแบบล้านนาหลวง ตามด้วยพิธีทำบุญบูชาพระรัตนตรัย และคณะสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์ เนื่องในวันคล้ายวันเกิด แปดสิบสี่ ปี พระอธิการศุภรัตน์ ฐิตธรรมปาโล เจ้าอาวาสวัดบุดดา เพื่อบูชาครูอุปัชฌาย์อาจารย์ และผู้มีอุปการะคุณ พิธีทอดพระป่าถวายกุรีสงฆ์ ถวายภัตตาหารเพล รับมุทิตา แจกทุนการศึกษาและแจกทานบรรยากาศได้มีพระเถรานุเถระ พระภิกษุ ศิษยานุศิษย์จากทั่วสารทิศ ร่วมมุทิตาอายุวัฒนมงคล เจ็ด รอบ เนื่องในวันคล้ายวันเกิด ครบรอบ แปดสิบสี่ ปี พระอธิการศุภรัตน์ ฐิตธรรมปาโล หลวงเตี่ย เจ้าอาวาสวัดบุดดาสิงห์บุรี เป็นจำนวนมาก